ลิ้นขาดอีกแล้วน้องเคอาร์ นี่พี่เต่าพี่เต่ามาล่อน้องเคอาร์นะคะ มาล้อหลอกล้อหลอก อุ้ยนี่นี่นี่พี่เต่ามาแล้วพี่เต่ามาแล้ว อุ้ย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 ได้กุ้งได้กุ้งได้กุ้งทุกคน
โคโรเตอร์
อ่าทุกคนมาช่วยน้องเคอาร์ทุบด้วยนะคะเร็ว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 น้องเคอาร์ทุบไม่ทันเลย เอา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 
สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับน้องเชียร์และแม่กวางวันนี้น้องเชียร์จะมาเล่นตู้คีบพับแรงแบบนี้เลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเจอกับน้องเคอาร์นะวันนี้นะน้องเคอาร์เลิกเรียนเร็วนะคะก็เลยขอแม่กวางเนี่ยมาเล่นตู้เกมหยอดเหรียญที่ห้างโลตัสนะคะนี่เยอะแยะมากมายแบบนี้เลยนี่นะคะ นี่นะวันนี้นะคะแม่กวางอ่ะมีงบให้น้องเคอาร์ห้าสิบบาทนะคะอยู่ที่แม่กวางสี่สิบแล้วก็อยู่ที่น้องเคอาร์อีกสิบบาทนะแม่กวางจะไม่ได้ให้งบในการเล่นเยอะมากนะคะก็ให้ห้าสิบบาทนะเดี๋ยวตู้แรกเราไปเล่นไอ้นี่กันดีกว่าเคอาร์เล่นตีหัวกบดีกว่า โอเคป่ะ
เล่นอันนี้ก่อนดีกว่า
อ่าเล่นอันไหนก่อนก็ได้มีงบห้าสิบบาทอยากเล่นอันไหนเล่นเลยครับ
นี้
อ่าหยอดเหรียญสิบอ่าสิบบาทนะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเล่นยังไงนะคะ อ่า อ๋อยิงนะอันนี้เป็นยิงนะคะเป็นปืนยิง โอ้โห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 มันไปเลยนี่นะเขาจะมีคะแนนตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นเวลานะคะหนึ่งนาที โอ้โหน้องเคอายิงมันนะ ยิงเลยยิงเลย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละแกก็น้องกัน
โอ้โหยิงมันมากเลยน้องเคอายิงมันเลยยิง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  ยิงโดนไม่โดนก็ไม่รู้นะคะดู โอ้ยิงตัวปีศาจนะคะตัวปีศาจเห็นไหมตัวปีศาจตีปืนน้องเคอาร์แล้วเนี่ยน้องเคอาร์ยิงแล้ว อุ้ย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 นี่มาแล้วตัวใหญ่
มาจากกับบอส
โอ้บอสน้องเคอาร์บอกตัวนี้เป็นบอสใหญ่นะคะ
เหมือนเหมือนบอสที่ว่าที่โรงเรียนผมอ่ะ
โอ้ยิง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 
เฮ้ยมันวางมันวางคานผมเลย
อ้าวหมดเวลาไปแล้วนะคะน้องเคอาร์ได้ห้าร้อยยี่สิบสี่คะแน
เอ้าเฮ้ยทำไมทุกคนทำไมมันจังตีผมด้วย
น อ้าวอ้าว อ่าต่อไปเรามาทุบหัวกบกันดีกว่าน้องเคอาร์
โอเค
อ่านี่เหรียญที่สองคือยี่สิบบาทแล้วอ่าหยอดเลย
นี่
เดี๋ยวอันที่สองนะเราจะมาทุบหัวกบกันนะคะสิบบาทเหมือนกันนะตู้นี้
มา
อ่าพร้อมยัง one two three ready
พร้อม go
go โอ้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  โอ้โอ้ น้องเคอาจะทุบได้ไหมเนี่ย อ่าทุกคนมาช่วยน้องเคอาร์ทุบด้วยนะคะเร็ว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 น้องเคอาร์ทุบไม่ทันเลย เอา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 อีหยังวะเอาเอา น้องเคอาร์ทุบไม่ทันกบนะคะ เอายังไม่ลงเลยลูกเอาทุบเอาทุบเอากบไม่ยอมลง น้องเคอาทุบกบไม่ทันนะคะทุบไม่ทันนะไม่ได้ต้องทุบให้เขาลงไปแล้วเอาโผล่มาแล้วโผล่มาแล้วมาแล้ว เอามาแล้วมาแล้วเอามาแล้วมาแล้ว เอา เดี๋ยวเราไปตู้ต่อไปกันเลยหมดเวลาแล้ว อ่านี่นะคะทุกคนต่อไปนะน้องเคอาบอกว่าอยากขับมอไซค์อ่าอยากแรงอยากแรงเดี๋ยวเราให้น้องเคอานะเหรียญที่สามแล้วนะคะนี่สามสิบบาทแล้วนะ นี่นะมอไซค์คันแรงคันเท่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าน้องเคอาจะขับมันแค่ไหนเอ้าเหรียญร่วง เจอเปล่า หยิบได้ไหมครับ อ่าทุกคนปัญหาเกิดเหรียญร่วง
นี่หยิบได้แล้ว
อ่าโอเคหยิบได้แล้วหยอดเลยสิบบาทเหมือนกันนะคะตู้นี้หยอดไปแล้วเดี๋ยวเราไปขับกันเลย let's go นี่นะเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม อ่ามาแล้วน้องเคอาร์รถสีแดงแล้วก็ ชุดสีแดงนะคะโอ้โห แดงทั้งรถแดงทั้งชุดเลย นี่สนามแข่งของเรามาแล้วทุกคน
เค ตีตีตีเค
อ่ามาแล้วสามสองหนึ่ง หนึ่ง ready go อ่าน้องเคอาเอียงซ้ายเอียงขวา เอียงเอียงน้องเคอาเอียง <laughs> ดูปากนะคะดูปากน้องเคอานะทำไมปากเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้ เข้าโค้งเข้าโค้งเข้าโค้งอ่ะเอียงเอียงเอียงตัวเข้าโค้งนะคะทุกคน นี่เอียงตัวเข้าโค้ง นี่น้องเคอาเอียงตัวเข้าโค้งนะ นี่แล้วก็ด้านหลังมีฮาร์เบอร์แลนด์ด้วยนะหนึ่งชั่วโมงนะคะหนึ่งร้อยบาทฮาร์เบอร์แลนด์ที่นี่นะคะหนึ่งชั่วโมงหนึ่งร้อยบาทนะแต่ว่าแม่กวางอาจจะไม่ได้ให้น้องเคอาเล่นหรอกนะคะวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวแม่กวางต้องรีบกลับไปทำงานต่อ อ่าตู้ต่อไปนะคะเรามาตกปลากันนี่นะเหลืออีกสองเหรียญนะคะตู้นี้เป็นตู้ที่สี่นะ
ฉันนั่ง
สี่สิบบาทแล้วนะเนี่ย
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
อ่าฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งนะน้องเคอาบอก ไปกันเลยนี่เบ็ดน้องเคอาได้ลงไปแล้ว หมุนเลยหมุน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 โอ้ยน้องเคอาได้ตัวสีดำนะทุกคนเห็นไหมติดตัวสีดำนะเห็นเป้าเห็นเป้าเห็นเป้าสะบัดแล้วสะบัดแล้วสะบัดแล้ว ว้าน้องเคอาได้ตัวหนึ่งแล้วทุกคนสิบคะแนนโอ้เก่งจังเลยอะแจ๋วไปเลยนี่ไปอีกแล้วเบ็ดออกไปแล้วนะทุกคนเบ็ดออกไปแล้วนะเบ็ดออกไปแล้วนะ ไม่ได้ อุ้ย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 ติดแล้วอุ้ยโอ้ยเอ็นขาด ไปไหมไปไหม อุ้ยกุ้งกุ้งกุ้งติดกุ้งไหมอุ้ยติดตัวใหญ่อุ้ยติดตัวใหญ่ทุกคนติดตัวใหญ่ อุ้ยน้องๆติดตัวใหญ่โอ้โหรูดเสียดายอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้แล้วได้ไหมได้ไหมโอ้โหเอ็นขาดอีกแล้วทุกคน โอ้ยอุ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 ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้โหเอ็นขาดอีกแล้วน้องเคอา นี่พี่เต่าพี่เต่ามาล่อน้องเคอานะคะมาล้อหลอกล้อหลอก อุ้ยนี่นี่นี่พี่เต่ามาแล้วพี่เต่ามาแล้ว อุ้ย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 ได้กุ้งได้กุ้งได้กุ้งทุกคน
โคลอเตอร์
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องเคอาได้กุ้งล็อบสเตอร์เย้ เจ้าไปเลยยี่สิบบาทแต้มโอ้โหเจ้าไปเลย เจ้าไปเลย ไปแล้วไปแล้วได้อะไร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 
เฮ้ยได้นาฬิกาเฉย
เอาได้นาฬิกาเฉยเลยเหรอ ไปเลยเจ้า ไปต่อได้อะไรเนี่ยอุ้ยได้นาฬิกาได้นาฬิกาทุกคนโอ้โหเอ็นขาด เสียดายอ่ะ อุ้ยอุ้ยได้พี่เต่าใหญ่ เอาเอ็นขาดดูดูปลาใหญ่เขามาล่อน้องเคอานะ อุ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วทุกคนได้แล้ว นี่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 โอ้ยเอ็นขาดอ่ะ พี่เต่านี่เขามาล้อลอกล้อลอกจังเลยอ่ะ ได้อะไรจะอุ้ยอุ้ยอุ้ยได้แล้วโอ้ยเอ็นขาดอ่ะอย่างอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วเอาอย่าไปได้
อุ้ยอุ้ยได้แล้วได้แล้วได้ปลาสีม่วงปลาอะไรเอ่ยสีม่วงสีม่วง โอ้โห อุ้ยอุ้ยนี่ได้ตัวใหญ่สีแดงทุกคนตัวใหญ่สีแดงตัวใหญ่สีแดงเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เงี้ยว
เฮ้ยเอาใหม่เฮ้ยเฮ้ย
หมุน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 ได้สีม่วงสีม่วงสีม่วง ว้าวได้สีม่วงสีม่วงสีม่วงเร็ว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  โอ้โหทำไมเอ็นมันขาดง่ายจังเลยอ่ะ
อย่าง
อีหยังวะ อุ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอ้าน้องๆทำไมเอ็นมันขาดง่ายจังเลยคะ โอ้ยอีหยังอีหยังเนาะหมดเวลาแล้วเร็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 วหมดเวลาแล้ว อุ้ยอุ้ยนี่ไงนี่ไงได้ตัวนี้ เอ้า ตัวใหญ่มาเห็นไหมตัวใหญ่มาขู่คำรามใส่น้องเคอา หมดเวลาไปตู้ต่อไปเลยไปเล่นอะไรครับตู้ต่อไปเหรียญสุดท้ายแล้วนะ ตู้สุดท้ายแล้วติ๊กตอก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  อันนั้นยี่สิบบาทอ่ะ เราเหลือเหรียญเดียวเราต้องไปเล่นตู้ที่มีเหรียญเดียวครับอันนี้สองเหรียญไม่ได้เราจะไม่เกินงบนะ อ่าไปดูสิบบาทนะอีกเหรียญเดียวเท่านั้นนะคะน้องเคอา ฝั่งนี้ยี่สิบหมดเลยครับ ถ้าเป็นตู้เล็กๆนู่นน่ะสิบบาท
อันนี้สบายเอง
อันนี้ก็ยี่สิบลูก อันนี้ก็ยี่สิบ
น้องเคียร์อยากเล่น
อ่ะไปเล่นฝั่งนู้นอ่ะไปเล่นตู้เล็กอ่ะไปเล่นตู้เล็ก
ไอเดี๋ยว
นี่นี่เล่นตู้เล็กตรงนู้น
ไม่ใช่เดี๋ยวน้องเคียร์จะเอาอันนี้ไปเก็บ
อ๋อจะเอาไปเก็บ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปหาตู้เล็กนะคะที่งบไม่เกินสิบบาทนะเพราะว่าเหลือแค่สิบบาทนะคะแม่กวางให้แค่ห้าสิบบาทเท่านั้น
ทุกคน
นู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นถ้าอยากตีอ่ะ ตู้เล็กเมื่อกี้ที่น้องเคอาบอกอยากเล่นน่ะ
ทุกคน
นี่นี่นี่อันนี้กี่บาทไปดูก่อน อันนี้กี่บาท
นี่เหรอ
เนี่ย
อันนี้เหรอ
นี่ กี่บาทไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อนว่ากี่บาท อันนี้ก็ยี่สิบละมั้ง
น่าจะไม่ใช่มั้งน่าจะยี่สิบบาท
อืมเอาไปหาตู้ใหม่สิบบาทอะเล่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนสิบบาทมีอะไรอีก อันนี้ก็เล่นไม่ได้ไฟไม่ขึ้น
อะ ไม่ใช่มัน
อันนี้ก็ยี่สิบนะคะน้องๆ อันนี้หนึ่งท่านหนึ่งท่านหนึ่งเหรียญอ๋ออันนี้อันนี้ได้สิบบาท อ่าหยอดเลยตู้สุดท้ายแล้วยิ่ง
อะไรยังไม่ได้เลิกเลย
นี่นี่เคอาสีชมพูพอเคอาหยอดฝั่งนู้น ใช่เปล่า
นี่น่ารักเหรอ
เขาขึ้นอะไรอ่ะรอหรือเปล่า รอ หรืออะไร หรือตู้เสียตู้พังมายังมาแล้ว
อ่ะน้องเคียวเรื่องไฟฟ้าไปกวาดสี
อันเนี้ยแม่กวางอ่ะไม่ได้ให้น้องเคอามาเล่นตู้เกมหยอดเหรียญแบบนี้บ่อยนะคะหนึ่งเดือนนะหรือแบบบางทีสองสามเดือนถึงจะมาทีนึงนะคะไม่ได้ให้มาทุกอาทิตย์นะแม่กวางไม่ได้ให้เล่นแบบนี้ทุกอาทิตย์นะคะสองสามเดือนมาทีนึง เป็นซอมบี้อ่ะเคอาเนี่ย เราต้องยิงซอมบี้ใช่ไหม แล้วทำไมมันช้าจังอะตู้เนี้ย มายัง
อ๋อยังไม่เริ่มเลย
เอ้าทำไมช้าจังตู้นี้
เอาก็มัน
โอ้น้องๆตู้นี้คือช้ามาก มันเล่นได้หรือเปล่าเนี่ยเคอา ยิงเฮ้ไหนเคอายิงนี่เนี่ยเขามาแล้ว เอานี่ไง นี่ไง อ่ามาแล้วใช่เปล่า มันก็สั่นแล้วนี่ไงรอก่อนรอเวลาเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูนะว่าน้องเคอาจะยิงซอมบี้ได้กี่ตัวนะคะทุกคน อ่ามาแล้วน้องเคอา แม่กวางรู้สึกว่าตู้นี้ช้ามากหรือเล่นไม่ได้อ่ะเอ้าอะไรของเขาอ่ะ เอ้าทุกคนมันเล่นไม่ได้อ่ะ เสียตังค์ฟรีเลยสิบบาทอ่ะ อ้าว เอี่ยงวะ อ้าว สรุปนะคะทุกคนตู้นี้เล่นไม่ได้น้องเคอาเสียเงินฟรีสิบบาทนะอ้าว
อดเล่นอดเล่นอดเล่นตู้นี้เลย
เออ ถ้างั้นสำหรับเดี๋ยว อี พี นี้นะคะน้องเคอานะมาเล่นตู้เกมหยอดเหรียญนะคะที่ห้างโลตัสนะอ่ะเดี๋ยวเรา bye bye พี่ๆทุกคนไปก่อนเราจะกลับบ้านแล้ว
บ๊ายบาย
ฝากพี่ๆเพื่อนๆ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้องที่เรานะครับ อดเล่นอด
ไม่มีใครได้ยินเลย
อดเล่นตรงนู้นเลย
อ่าฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเคอาและแม่กวางได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สงสารน้องเคอาจังเลยอดเล่นเลยเสียเงินไปสิบบาทนะคะบ๊ายบายทุกคนค่ะจุ๊บๆ